Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile กันอีกแล้วเนาะและตอนนี้นะครับผมเราอยู่ในช่วงแนะนำ Add-on ของ The Nurse ep ที่ หก แล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำ Add-on ที่เอ่อ The Nurse ส่วนใหญ่นิยมใช้กันนะเออคือเวลาใช้ปุ๊บมันมันกลายเป็นเหมือน The Nurse Beta เก่าเลยอะครับผมที่มันยังไม่มีเลขสองตรงชาร์จ blink อะเออเป็น Add-on recharge โคตรเร็วนะครับผมเร็วเกินนะครับผมก็คนนิยมใช้กันเยอะนะครับผมผมก็แนะนำด้วยถ้าจะเอาไปนะเออก็เอาอันนี้ไปนั่นแหละเอออะไรของผมอลินพันธ์ถ้าจะเอา Add-on The Nurse อันไหนไปก็แนะนำอันนี้เลยเนาะเออวันนี้ต้องใช้สอง Add-on นะครับผมเพราะว่าเป็นโคตร recharge เร็วนะครับผมนี่เป็นอันนี้ครับผมที่ผมได้รีวิวไปเนาะความเร็ว recharge ของการ blink เพิ่มขึ้นปานกลางนะครับผมปั๊บอ่าแล้วก็เอาสีเหลืองไปนะครับผมอันนี้นะความเร็ว recharge ของการ blink เพิ่มขึ้นปานกลางนะครับผมเอาเรื่องผมบอกเลย แล้วก็ด่านผมเอาด่านนี้ไปบ้างแล้วกันมันมี bug ตรงนั้นหน่อยไม่เป็นไรโอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมมาครับผมกลัวด่านไหนได้ด่านนั้นเพราะผมเป็นคนเอามาแต่ว่ามันมีหลายด่านเนี่ยที่เป็นแม็กมิลันอะแต่ด่านเนี้ยบั๊ก <laughs> ผมอยู่ที่สูงผมเห็นหมดอะ recharge โคตรเร็วผมบอกเลยเร็วป่ะน้องๆลองสังเกตเด็กโคตรเร็วอะเห็นละ โอ้โหรีชาร์จเลขสองแล้วโอ้ยล้มไม้ทำไมวะน่ะ เพื่อนเราล้มไม้ทำไมวะน่ะ แน่มันขึ้นชั้นสองเลยครับผมมันขึ้นชั้นสองหนีผมเลย เอ้ามาชุมนุมอะไรกันตรงนี้เนี่ย มันมาชุมนุมอะไรกันตรงนี้ครับผมสองคนเลย ผมนี่งงเลย อยู่ดีเดินมาชุมนุมกันเฉยเลย งงดิครับผมรออะไร <laughs> มายืนชุมนุมกันเหมือนคุยกันว่าเฮ้ยมันบิงโดนได้ยังไงวะน่ะอะไรประมาณนี้เนาะ ผมรู้สึกว่าเสียงในเกมมันดังเกินใช่ไหมน้องๆคิดเหมือนผมมะผมเบาเสียงรอแล้วกัน นี่ผมไม่ได้เปิด Aim Assist นะเผื่อใครสงสัยนะนี่เห็นไหม เออ เหมือนเสียงในเกมมันดังเกินเมื่อกี้ผมก็เลยเบาให้หน่อยนะเออ ถ้าช่วงต้นเกมไม่ค่อยได้ยินเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะผมไม่รู้ว่าเสียงดังหรือเบาเนี่ยตอนเนี้ย คือเกมนี้มันต้องเปิดหูฟังดังๆหน่อยเพื่อให้ได้ยินเสียงแบบฝีเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ เฮ้ยอย่าดิ้นดิเพื่อนเราดิ้นทำไมวะเล่นกันเป็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยถ่วงเพื่อนอะไอ้พวกเนี้ยดูดิดิ้น ดิ้นทำไมดิ้นในเสาสองเร็วขึ้นเขาก็เขียนอยู่ว่ามีโอกาสหลุดน้อยไอ้พวกนี้ก็ยังดิ้น อะไรของพวกมันวะเนี่ย The Nurse The Nurse The Nurse ไปแล้ว เฮ้ยเอาเรื่อง ปั่นเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องนะครับผม จะไปช่วยเพื่อนทันหรือเปล่าอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยให้ไปช่วยก่อน แล้วก็นอนแทน ปล่อยปล่อยเขาเด็ดไปก่อน รอล้มไม้เฉยเลย แขวนเดวิดก่อนแล้วกัน มีเสาให้ทุกคนอยู่แน่นอนผมบอกเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเสาอยู่จองเสาไหนได้เสานั้นครับผม มีคนฮิวแถวนี้ ผมเดินไปไกลๆให้เขาช่วยกันดีกว่า เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเฝ้าอีก เสียงเกมก็ดังเกินจริงๆ ผมเบาอีกนิดนึงนะ ขออนุญาต ขออนุญาต ขอ ขออนุญาตด้วย ในหูผมนี่หูแทบแตก เสียงหลักมั้ง เออ เบามานิดนึง เออ ประมาณนี้ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เป็นเดวิดคิงนะอันนี้ เมื่อกี้เลื่อนหน้าจอพลาดนะครับผม เอาใหม่ดิ อุ้ย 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 ลมไม้ตอนผมตีพอดีไม่สตันด้วย อ้าวไปไหนแล้ววะน่ะ อ๋อ มาทางนี้ อุ้ยติดตรงนี้ เอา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 ตีไม่โดนเฉยเลย โอ้ นิดเดียวนะครับผม มีตัวข้างบนคนหนึ่งด้วยนะ เมื่อกี้ผมเห็น น้องๆอาจจะถามกันว่าบิงขึ้นชั้นบนยังไงนะ มันก็บิงได้บ้างไม่ได้บ้างอะ รอบนี้ไม่ขึ้นเหรอ <laughs> บิงติด ข้างล่างก็บิงติด ถ้าบิงใกล้ๆอ่ะติด แต่ว่าถ้าบิงไกลๆไม่ติดนะครับผม อ้าว หล่นมาเจอผม jump scare ปะเนี่ย อ้าวงงดิ งงดิ ไอ้นุ่นก็ล้มไม้มั่วอีก ล้มไม้มั่วเราอะ เราล้มไม้มั่ว เราล้มไม้มั่วแบบนี้ไม่ดีเลยนะโอ้โหขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว ทำไมขึ้นชั้นสองกันเก่งจังวะไอ้พวกเนี้ย <laughs> ผมก็งงอยู่ไอ้มันขึ้นชั้นสองกันเก่งจังเอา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  ว้ายบิงติด ผมเนี่ยบิงติดอีกแล้ว มาเล่นอะไรกันวะเนี่ยเล่นไม่เป็นทีมเลยพวกเนี้ย เล่นมั่ว เหมือนเจอเดอะเนิร์สแล้วลอกอะโลกอะเออ อุ้ยเกือบโดนมีวิ่งไปตรงนู้นตัวหนึ่ง ผมก็เดินไล่ดิครับผมกลัวที่ไหนแล้ว บิงติดรัวๆครับผมแต่รีชาร์จเร็วนะเออ ผมไม่ไม่ไม่อะไรกับเขาละผมเดินไล่ตีก็ได้เออจริงๆนะ เล่นกันมั่วเกิน ลงไปตัวหนึ่ง ทีเดียวโดนป่ะน้องๆ เอ้ยนิดเดียวนิดเดียว โมไว้ก่อนโมไว้ก่อน บิงติดอย่างเยอะด่านเนี้ย บิงติดเกิน ไอ้นี่เล่นมั่วป่ะใช่ไหมหรือใครไม่รู้เล่นมั่วนี่แหละสักคนหนึ่ง แต่ตายไปก่อนครับผมหนึ่งศพ ลากก่อนสองศพแล้วนี่หว่า ไม่บิงขึ้นไม่ได้ ตอนนี้คือคือผมอะ บิงขึ้นไม่ได้ คือมันก็จะใช้ที่จูตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องโหว่ของเกม เอาตกมาด้วยกันเลย อุ้ยมันบิงฝืดอ่ะ พอเดินตีเดินตีไม่เอาละ เดินตีละ อ่ะคนสายเดินนะ ดูไปเรื่อยๆ ว่าเดินทันหรือเปล่า เนี่ย อันนี้ผมเดินอย่างเดียวเลยนะ เออ จะไม่บิงแล้วนะ จะไม่บิง จะไม่บิง จะเดินอย่างเดียว อันนี้คือผมกดเดิน กดเดินสุดๆอ่ะ มันเลยแบบทันบ้าง แล้วมันกระโดดด้วยจริงๆที่ถ้าถ้าเดินตรงๆอ่ะ ไม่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 ทันผมบอกเลย ทันยากมาก เมื่อกี้ผมเวลาเวลากระโดดลงไปผมจะก้าวไปข้างหน้าเยอะที่สุดอ่ะ เพราะว่าทำให้มันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยไปไหนวะ อ๋อในตู้ มันจะทำให้แบบเดินดักทางได้ <laughs> ออกไปได้ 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 อ้าวไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ ผมหาเขาไม่เจออีกแล้ว อ๋ออยู่ตรงนี้แถวๆนี้ละมั้งใช่ไหม ไม่เจออ่ะอยู่ไหนไม่รู้ คานขึ้นชั้นสองเหรอ อ๋ออยู่นี่ อ๋อนอนก็ยังจะจุก ได้เลยเราจัดให้เราจัดให้ อยากจุกอยากจุก อ่ะ ต้องยืนมุมนี้ต้องยืนมุมนี้ใส่แน่มันถึงจะเห็น รีชาร์จเร็วป่ะน้องๆ ถูกใจป่ะ บอกเลยว่า add-on นี้ very good ผมบอกเลยว่า very good น้องๆเอาไปใช้กันนะครับผม add-on นี้นะ เออ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างสำหรับเอ่อ อี พี ที่ หก นี้สนุกกันบ้างหรือเปล่าชอบกันบ้างหรือเปล่า ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผม เสียงเป็นอะไรวะ <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกัน บ๊ายบายเจอกัน see you คลิปหน้าครับผม